นั่งเลย
อืม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมจะพาไปในตอนเนาะนะครับ
ทานข้าวเย็นข้าวเย็นทานเกือบ 10 ปีแล้ว
อันนี้
อ่ะ
แต่ไม่
เราไป
จัด3 วันรวดไม่ปานีอายุ
อะไรนะแมคโคร
โอ้ยพี่ไปฝัน
อืม
โรบินสันเนาะนะครับผมร้านกาแฟ
อืม
เนาะแล้วก็รับประทานอาหารนะครับผม
ดูข้างใน
รับประทานอาหารแล้วตอนนี้จะไปไหนต่ออื่นเนาะนะครับ
กินข้าวเนี่ยแหละ
กลับ
กับ
ต้องไปรักษาของแล้ว โว้พี่วี
วางบนโต๊ะ
เจอยังพี่
วางไว้บนโต๊ะ
เกี่ยวเจ้า เก็บไปแล้ว
อืม
เจอแล้วเนาะนะครับผมไปต่อ
ดีนะพี่เช็คเร็วอ่ะ
วางบนโต๊ะ
ซื้ออะไรให้พี่เพียรบ้างอ่ะ
ฮะโอ้ยซื้ออะไรก็ได้โต๊ะเล็ก พี่หยกนะคะฉีดยาไคเฟอร์นี่เนี่ยเห็นไหมข้อความไม่ขึ้น เห็นปะในนี้ขึ้น
อืม ข้อความไม่ขึ้น
อะไรไม่ขึ้นมองไม่ขึ้นนะเนี่ยมองไม่ขึ้น
ใช่ แถวนี้ไม่ขึ้นไม่มีคลื่นด้วย FC
ตอนนี้เราก็มาถึงแยกบึงหวายเนาะนะ
ว่าเราถามยังอ่ะ
เดี๋ยวจะไปเดี๋ยว
ครับผม เอาไง
เต่าง่อย
อืม
เอาไง
ดีเดห้าเต่าง่อยดิ
ครับ
ลืมยัง
จำไม่ได้
เต่าไง
เอาแล้ว
เต่า
ดู
เออ
ท้าเต่าง่อยเหรอ FC
อ๋อแบบนั้นเหรอ
อ่า
เต่าง่อย
เอาไหม
เต่าง่อยเป็นอย่างนี้ตรงนี้
เอาไหม
อ๋อ
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขิน ของ เดี๋ยวค่อยจะไป
นะครับผมตอนนี้เราก็จะแวะเนาะนะครับผมแวะเข้าไปหาพี่หนูนาที่บ้านเนาะนะครับ ใช่ไหม
ไม่ตุกลูกมันน่ะน่ารักดีเด้ เรา
อ๋อ
จะดูพัฒนาการเปลี่ยนแปลงของมันไงกว่ามันจะตัวโตแค่ไหน
ครับ
นี่มันตัวซ้ำหมาเด้ตอนเนี้ย
อืม
ค่อยเห็นมันในวันนั้นเนี่ยเพราะค่อยอยากได้มันเพราะอะไรวะวันนั้นอะพี่นัดไปบ้านพี่นกแล้วมันเดินข้ามถนนมาแล้วมันออกมาตัวเดียวแม่มันอยู่ในคอก
ครับ
อ่า
มันมาถึงค่อยมันถึงมันก็ดันเอาหัวดันข้างหลังค่อย
อ๋อ
อืม
อ่า
ค่อยก็นึกว่าประมาณใครมาแกล้งค่อยค่อยหันไปค่อยตกใจ
อ่า
ต่างคนต่างตกใจ <laughs> มันก็ยืนงงค่อยก็ยืนงงเอ๊ะดูที่ ค่อยเอามือลูบหัวมันมันก็โอเคเชื่องประมาณหมาค่อยก็คิดว่ามันคงเชื่องแหละถ้าซื้อมันมาเลี้ยง
อ่า
มันก็น่ารักดีเด้
อ่า
ขนเหียนเหียนเขาก็ไม่มียังไม่ขึ้น
อืม
หัวทุยๆฮะ
อืม ถ้าเป็นหมูล่ะ
สรุปแล้วพี่จะซื้อวัวมาเลี้ยงใช่ไหม
ฝัน
อ๋อฝันนะครับผม
ไว้ก่อน อยากชอบจริงๆ
โอเคนะครับตอนนี้พี่นาจะซื้อวัวมาเลี้ยงแล้ว
<laughs> ฝันเดี๋ยวเบียร์หวนหวย
ทำไมถึงเสียงดังไม่ได้
ฮะ
ตรงไหน
ค่อยจะบอกค่อยอยากมีบ้านเป็นอย่างเงี้ยมีสระน้ำ
อ๋อ
มีควายพ่อม
นะครับตอนนี้ก็กำลัง
อยู่ไหน
เข้าซอยเนาะนะครับผมที่ห้วยหวดนะครับ
เข้าซอย FC
เข้าซอย
เราจะไปไหนกันคะดูสิเราจะเข้าซอย
นะครับ บ้านพี่หนูนาเนาะ
หนูสอกหาอยู่ รุ่นมาสัน
นู่นญาติค่อยอยู่ข้างน้องนานู่นนี่สิ เห็นปะ
อืม
น้องวัวใช่ไหม
อืม
น้องวัว
เอาใส่อันนี้ไปใส่ขาไว้จะฝั่งไทยเออ
อืม
สอนให้นี่ แล้วก็ถอดอันนี้ออก
ยายต้องให้อาจารย์สอนเดี๋ยวตรงนี้ก่อน
อ่า
อาจารย์อยู่เฉยๆกันดิ
ถอดนี้ออก
อืม
สอนนี่หรอ
ใส่นี้
โอเค
แล้วถอดให้
อาจารย์
เอา
อืม
ตอนนี้กำลังสอนวิธีอะไรนะ
อาจารย์สอนวิธี
อืม
ตั้งคลิป
อืม
อาจารย์อย่าเพิ่งโยกสิ
เดี๋ยวเราก็จะเรียนรู้ไปด้วยเนาะนะครับ
อาจารย์สอน
ไปเลย
อาจารย์สอนแต่อาจารย์ลืมกด อีก20 ปี ถึงจะมีถนน อ๋อนี้ก็ถนนแล้วเนาะ
แสดงว่าล้างรถบ่อยไม่ได้นี่มาซินี่
ใช่
อืมยิ่งเยอะยิ่งลึก
ฮะ ถ้าอยากดูว่า
นี่
มันสั่นหัวสั่นหัวคอนขนาดไหนต้องดูกล้องของดีเดย์นะครับผม
เด อยากได้สีนี้เห็นว่าดีเด
ฮะ
นี่
ไอ้
วัว
เห็นมดใส่กระพวนแดงด้วยนึง
นี่
เท่แล้วนั่น ถึงแล้ว FC พามาบ้านไทยเอ้า
โอ้จะเสร็จแล้วต้นน่ะขึ้นเสาเรียบร้อยแล้ว
อืม
มาบ้านไทรทอง
มันเข้ากับกอหลังคาก่อนบ่
ตอนนี้เรามาหาพจมานนะครับผม
ใช่เรามาหาพจมานสว่างมุม กับ ลูกๆ
ก็นะเดี๋ยวก็สีแดง
นี่คือสถา
อ่าอีแดง
นแห่งบ้านทรายทอง
เขาเรียกอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกบ้านเขาว่าบ้านทรายทองเนี่ยค่อยก็เรียกตามเลย FC แล้ว
สวัสดีครับตอนนี้ถึงแล้วเนาะนะครับ
แล้วนะคะ FC ว่ามาบ้านใครเด้อนะคะอุ้ยแล้วค่ะ
อุ้ย อุ้ย
มาลุยลุย
ใช้
ต้นขมิก
เพิ่นบอกให้มาเอ็ดให้บ่ได้มานะ
มาเชิญเชิญเชิญอันนี้ดิ
มาแล้ว
ดิ
ครับครับพี่นัทนี่ ที่มันดูวันนั้น
ไม่อะ รู้สึกว่าเจ้าของบ้านจะไม่อยู่
เป็นเครื่องซักผ้าเนาะนะครับผมให้น้องขนุน
รถอยู่ไหน
รถอยู่นู่น
อ๋อ ฮัลโหล
นะครับผมมาดูกันเนาะนะครับผม <coughs> บ้านพี่หนูนานะครับ ตอนนี้ก็สร้าง ได้ประมาณหนึ่งแล้วเนาะนะครับ เอาเขาย่างเข้ามาคือบ่เห็น
ไหน
เราดีอยู่นี่เนาะ
บ่า
ไหนขอค่อยดูลูกเจ้าหน่อย
โอ้คอนโดนี้ครับปีนเล่น
นี่ไงเห็นไหม
อ๋อ
เปิดเลย
เนี่ยแอร์ช่าง
เดี๋ยวขอดูหน่อย
เปิดไม่ได้น้องจะวิ่งออกมา
มีห้าตัว
ต้องไปส่องตรงที่น้องเวียส่องหรือส่องฝั่งโน้น
อ่าส่องดูด้วย
เนี่ยพี่มาสองนี่
สองแล้วเอลสองไง
อ่าส่องแล้วเอา
น้องวิ่งออกมาเดี๋ยวจับกันไม่ทันนะ
อืม
เหรอ
โอ้ย
ค่ะ
เบาเด้
เอางั้นเลยบ่
แมน อะไรขนุนบอกแล้วอย่ามาเนี่ยตัวอิจฉา
จะสรุปแล้วจะทำบ้านหลังนี้
มันก็ใส่สร้อยด้วย
อ๋อนี่ไงเต็มเลย
นอน ใช่ไหม
ใช่
กี่ตัวพี่
ฮะ
ห้า
อ่ะ
เอาทำไมเห็นสี่
เอากับตัวดำ
โน่นใบตาลอยู่โน่น
อ๋อนี่ไงห้า อ๋อเจอแล้วเจอ
ๆตัวดำ
นนนน
แล้ว
ตัวไหนใบตาลนะพี่นัท
นนนนนนน
ใบตาลสีดำ
<laughs> แล้วใบเงินอ่ะ
ใบเงินสีขาว
พอดีเลย
ไม่ใช่
ตัวไหน
ขนุนเนี่ยตัวอิจฉาไปแล้วเนี่ยพี่นัท
นะ
เขาอิจฉาน้อง
พอดีเลย
มันเป็นอย่างไร
ถ้าจะขี้เกียจถ่ายขนาดนั้นก็
เขาอิจฉาน้องกลัวแม่รักน้องมากกว่า
น่าจะบังที่แหละ
อันนี้ลองเปิดเจ้าลองเปิด
พอดีเลย
เออนี่มาเด้ทั้ง
มันบออกดอก
ฮะ
ไทยทั้งอัน
ไปเนี่ย เอาลองเปิด เปิดจับออกมาทีละตัว
แต่ละคน
หายอย่าออกไปนะ
พี่นัท เอาแล้ว
อย่าเด้อ
บ่เลยจับน้ำไผ่เด้อ
เนี่ย
เออ
หาเรื่องเยอะ
อย่าขนุนอย่าเนี่ย
นู่นนู่นนู่นมานี่
นนไม่กัดไหมเนี่ย
มานี่มา เมียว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 
ตัวอิจฉาค่ะ
อันนี้บอตัวอีสา
โอ้ยมีคอนโด
ใช่อันนี้ตัวอิจฉา
แต่
มีคอนโดพร้อม
มันตัวใหญ่กันได้เอ้ย
มันยืดมันยืดมันยืดแล้ว
แม่มันใหญ่กันได้เนาะ
นี่มีคอนโดด้วย
ผู้ด่าผู้ด่าเบิ้งบ่ได้ธรรมดาเด้อ้าวเลยเด้อ
โอ้ยอย่าอ้าให้เขามากเลยลูก
นะ นี่
พอ
นี่
มันมีคอนโดด้วย
เออ อย่าให้ท่าเขา
โอ้มันมีที่เล่นกันด้วยว้าวน่ารักจริงๆ
มันคือเหลือง
แสดงว่าเราเอา
โอ้มีกระบะด้วย
ขมิ้น
ขมิ้น
ขมิ้นบ่
เออ
อ๋อ
นั่นมันอึ
ขนุนทอง
แสดงว่ารอดแล้วนี่เนาะ
มันอึโชว์
อืม
บ่เป็น
มันอึ
ตอน
หยังแล้ว
หรือนอน
นี้ก็เนาะนะครับผม
รอดตัวเดียว
มันอึ
เราก็
เขาอื้อค่ะ
อยู่
ไม่มันนอนมันฉี่
กับพี่หนูนานะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ
น้องไปอื้อ
สวัสดีครับ
อ่ะ
แม่ตรวจเรียก
พี่หน้ามึง
ว้า